ผักกะแยง ตื่นเช้ามาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย เขายังตากอยู่เลย ดีแต่มีผ้าใบคลุม เขาเฮาอยู่กลางเดินผ้าใบคลุมอยู่ ตากได้สองแดดเลย มื้อนี้มื้อที่สามบ่รอด เจอฝน แห้งอยู่นะนี่ แต่ไม่รู้สินานส่ำใด ต้องมาลุ้นกัน โอ้ย หนาว ฝนตกแล้วก็หนาว วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกา โอ้ยกล้องใส่ตึกกับโฟกัส ตากเขาเต็มเดินเลยพี่น้องเอ้ยกำลังสิแจ้งตอนนี้ ตีห้าครึ่งแล้ว โอ้ย หนาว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 
สวัสดีครับ อืมพา ลงมาหาหน่อไม้พี่น้องฝนฟ้าตกแต่เช้าเลยมื้อนี้
<laughs> ตกแหงอยู่ได้ผู้
แห้งเลยเนาะ
น้ำจนขัง เขายังตากอยู่เลยพี่น้อง ฝนตกมือนี้บ่รอด
ตกฝนตก
ได้สองแดดเลย ว่าจะเอาอีกจักแดดสองแดดสันดอก แต่เฮาเฮามีผ้าใบคลุมไว้อยู่เนาะ
ใช่มีผ้าใบคลุมบ่เป็นหยัง
แม่นแต่ลุงมาตากน้ำมันตี้ของแกบ่มีผ้าใบ เกี่ยวเมื่อวานเนี่ยมาเทไว้ยามแรง เจอฝนเต็มๆเลย เศร้านี่ พากันมาหาหน่อไม้จากสติ๊กเห็นหน่อไม้หน่อนึงอยู่กอนี่ นี่ กอมันอันนี้เฮานี่ มันอย่างฮึ มันเพิ่มเออบ้านสติ๊กเอิ้นมันอ้อน
มันเพิ่ม
บ้านสติ๊กเอิ้นมันอ้อน แต่พี่บ้านพี่น้องส่วนมากจะเอิ้น มันเพิ่ม นี่นี่สติ๊กเห็นหน่อนึงมือหาดิ เดี๋ยวนี้ แล้วค่อยไปหาเพิ่มอีก นี่ดิ ย่างกายมือค่ะ มือมาเลาะเบิ่งรถเกี่ยว เอ้ามีหน่อเซยวะ เอาเคลียร์ดิ เอามีดมาตัดเอา เฮ้ย ฟางหันกันหน่อหนึ่งแม่นบ่หรือตอเก่าค่ะบ่ เคน
No no no
เออหันดิ
พอเลย
พอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาน้ำออกก่อน
โอ้ยามนี้ยังมีหน่อให้เห็นอยู่เนาะ
<laughs>
นึกว่าสิเบิดแล้วสนดอก
โน้ได้ผลแบบนี้ทั้งนั้นก็ออกอีก
เนาะ เพิ่นเอิ้นหน่อไม้น้ำหมอกได้นี่ เออเออเดี๋ยวก็สุติเออเออ
สองหน่อพอดีเลย เนาะ โอเคพอ อืม
หน่อที่หนึ่ง อีกฝั่งพุ่นอีกหน่อนึงโอเคข้ามไปตัดฝั่งนั้นละ มีหน่อเดียวบ่
หน่อเดียว ดีแกง
เนาะ หนาวหนาวพี่น้องฝนตกเลยก็ได้อากาศ ดี พอดีหลี มีอีกแน่
บ่บ่เห็นแล้ว
พอดีเลยสองหน่อนี่
น้อง
มามุดออกมาแบบนี้
ดีกินแซ่บ
พอดีกินแซ่บ แกงหลายๆก็บ่แซ่บเพิ่นว่ะ แกงหน่อไม้สดร้อนๆกับบรรยากาศฝนตกลินลิน ฝนตกลินลินกินแกงหน่อไม้มื้อนี้ว่า ว่าจะไปเบิ่งปลาขอนอยู่ค่ะฝนตกตื่มแล้วก็บ่ได้ไปเบิ่งแล้วแต่น้ำมันยังไหลอยู่บ่เคนว่ามือค่ะ ย่านแต่นกหันเลยลุงกินเบิดน้ำบ่เคนเนาะ ให้นาลี่นาโต่งเฮาค่ะจ้ะ นี่ ไปเบิ่งสองหน่อนี่ โอ้ยสองหน่อนี่พอกิน
พอดีเกง พอดีเกง
เหลือแกงเลยแหละไปเป็นแกงจะบัดนี้สติ๊กสิเมื่อจักเมื่อแกงเก็บบวบอยู่เฮือนแกงใส่น้ำเนาะ
แม่น
มะฮุงกับสติ๊กเก็บไปบ่มแล้วหน่วยนึง สองหน่วยสามหน่วยนี้เริ่มแต้มอีกแล้ว เก็บบวบพี่น้องจ้าบัดนี้
ผมยาวพอดีเลย
บวบยาว
พอดีอ่อน ปาด
อ่อนได้นี่
<laughs> อ่อนเลย
บวบยาว
หมดยาวยังไปหน่วยหนึ่ง
พุ่นพันเพิ่นเท่ๆค่ะพุ่นพี่น้องเห็นบ่
วิดแนว
หวานึง เขาเฮายังบ่ได้ตีเด้อกองไว้ก่อน ไว้ลงรถนี่แหละ
ยังตีบ่ได้ดอกฝน เพื่อสิหมดฝนจะยามไหน
<laughs> แม่ คุณมุตุก็บอกอยู่ดอกว่าฝนสิตก
สามสี่วันพู
โอ้ ฝนจ้า ตกหลายแม่ น้ำตากเข่าได้นี่ยากได้นี่ ลงน้ำไว้รดน้ำต้นไม้ก็จนเต็มถังตกตั้งแต่ตีห้าพอตอนนี้สิบแปดโมงเลย เพิ่งซานี่แต่ว่าเดี๋ยวก็ตกมาอีกนะบอกเคนเนาะ
แม่พ่อยังมาแจ้งเลยยังมืดครึมอยู่
ยังมืดอยู่เลย พักสติ๊กก็บริหดน้ำแล้วมือนี่ นี่ดิ ฝนตกใส่เลย กระเจี๊ยบผักชี เขียวปีกะหล่ำ ผักแพรวเอามาปลูกเพิ่มต้นหอมก็เริ่มต้นใหญ่ขึ้นแล้ว หอมเป้เห็นดิ อู้ลูกโดดเฮาพูเต็มเลยเดี๋ยวค่อยไปเก็บขาวจั๊วะ หน่อไม้เดือนสิบสองกรอบขนาดเลยเนาะ
เสียงโคบๆเลยนะ <laughs>
สองหน่อบ่ได้หน่อยเด้อจ้ะ นะ มีแบบฝานวงกลมแบบนี้พร้อมชิ้นแบบนี้ อ่ะสติ๊กขอตัวไปต้มหน่อไม้ให้จืดก่อนจ้าสติ๊กต้มจืดเรียบร้อยแล้วจ้ามาแกงแบบนี้ ก่อนหน้าสติ๊กตำพริกข้าวเบื่อ หอมแดงใส่ลงไป แล้วก็น้ำใบยะนาง สติ๊กปั่นเอาจ้ะ โอ้ยเขียวข้นคักขนาดกูนะ คนข้าวเบื่อให้ละลายก่อนมันจะจับตัวเป็นก้อน เดี๋ยวรอน้ำเดือดเราค่อยจักหน่อยเราค่อยใส่น้ำปลาแดกแล้วก็ใส่บวบเครื่องของเราในปลาเข่านี่จ้ะ มีบวบผักกระแยงลูกโดด ก็น่าสติ๊กใส่บวบเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่ผงนัวบัดนี้ หรือผงชูรส นี่ ใส่ลูกโดด ผักกระแยง น้ำพอเจาะ อืม รับรองความแซ่บเข้ากับบรรยากาศ ฝนลินอีกแล้วนะบอกเคนเนาะ
แม่น
หยุดไปน้อยนึงเมื่อกี้นี่ตกอีกแล้วนี่ค่ะ อืมผักเมี่ยงของเฮาสติ๊กมือนี่ผักกินกับได้ใบพะอีเลิศหรือใบชะพู เออไม่ได้กินอ้างพี่น้องเด้อจ้ะเพราะว่าตอนนี้มันยังบ่หิวปานใดมันแปดโมงนิดๆบ่าวเคนสติ๊กสิกินข้าวเช้าประมาณเก้าโมงจ้ะเพราะว่าเราเพิ่งกินกาแฟไปเนาะ
แม่นพากันเฮ็ดเวียกซะก่อน
นี่เช้านี้ก็ได้เมนูนี่แหละจ้าแกงหน่อไม้สดๆที่หามาจาก อย่างหลังบ้านของเราเองไผ่บ้านเด้อจ้า
แม่นทั้งหมักบวบทั้งหน่อไม้ ผักเพิก
แซ่บคักเช้านี่
อ้อมบ้านเรา